อืม อืม อืมจิ้ม สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมพี่จอนพามาทานนะครับหมึกนะครับ ผมวันนี้ลองนะเห็นเขากินกันเยอะนะครับ ผม หมึกสายนะครับ ผมลองนะวันนี้ลองทำเองเลยนะครับ ผม โดยการเอาไป วันนี้ผมเอาไปนึ่งนะครับ ผม ครั้งแรกก็ซื้อมาตัวใหญ่นะแล้วคราวนี้มันก็ นึ่งแล้วมันก็ฮดนะครับ ผมก็มีกับผักแอมวันนี้ก็มีต้นหอมผักชีครับ ผมแล้วก็มะระนะครับ ผมมา มาลองด้วยกันครับ ผมมามามา อือนะขอลองก่อนนะ อ่ะครับผม อืม อ่ะน้ำจิ้มของเราครับ อืม โอ้โห น้ำจิ้มอ่ะ อืม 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 มะระกรอบๆครับ อืม ต้นหอมเมื่อกี้ อืม แซ่บๆครับผม อืม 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 อืมจิ้ม อ่า อืม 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 ต้นหอม อืม อืมมึกอืม น้ำมือออกอยู่เลยครับ อืม อ้าย อ้าย อืมอ่า อืม อืมไอ้มึก อืม อืม ใส่มีความเหนียวแบบ จะมีอารมณ์แบบ ความเหนียวกรึบๆนะ อืม เมื่อคำโตๆอืม ส่วนหมึกอะ ส่วนหนวดนะครับผมยังไงก็ต้องมีความแบบนุ่มๆนะครับผมนุ่มๆแบบกินได้ง่ายนะครับผม ไอ้ส่วนตูดอะมันจะเหนียวนิดนึงนะ มา อืม มาหมดลีล้อครับผม เอาละ อืม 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 แซ่บๆ อืม ส่วนตูดนะ จะมีความเหนียวนะครับผม เหนียวแบบ เหนียวนึบๆแต่ก็เคี่ยวได้ครับ อืม อืม อ่าเอา หมึกครับผม อืม อืมน้ำหมึก ครับ ยังไงนะครับผมพี่ๆลองมาทำกินกันดูนะครับผมลองมานึ่งดูบ้างนะ จากครั้งแรกกับผมซื้อมาตัวใหญ่นะ พอนึ่งเสร็จอะนึ่งนานหน่อยนะ กลัวจะเหนียว ก็เลยหดเหลือตัวแค่นี้นะ ปลาหมึกสายนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมที่ติดตามชมนะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมถ้าผมกินไม่สุภาพยังไงต้องขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม วาจาใดไม่สุภาพต้องขอโทษด้วยนะครับผมขอบคุณครับ